อกระจกหามหมดอ่ะ งงงิงงงงิงงงงิงอยู่ฮะ
เฮ้ยมันมีนั่นมันอย่างนั้น
น่ารักเหรอวะ
เออมาเปิดพี่น้องมาพี่แล้ว
ดูฮะงงงิงงงงิงอยู่ฮะ
ย้อนขานี่มันเนี่ย
อ๋อ
ย้อนขาหน้าขานี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขายาวดีแต่ว่า
เขาต้อง เขาซับขาไปเลยว่าซับขาว่าไปยัง นั่นนะบอสมันบ่ชนะอีกทางเฮ้ย
สวัสดีครับคุณมาริยานะครับ
โอ้เลย
ตามต่ออ๋อน้าแป้นขอกินนมหน่อยไหมเอาวะเอาเดี๋ยวเอามากินวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาสั่งเขากินนมไหมตะกี้ไหมไม่ให้กิน
เดี๋ยวยังบ่
ผมไปหาฝั่งนู้นดีกว่าเออตรงนี้ไม่มีฝนตกลงมา
ก็ไม่ใช่ครับมัน
น้องชื่ออะไรครับยังไม่มีชื่อนะครับผม
ราคามันตึกสูด้วยขาลงมันตึกสูด้วย
ยังไม่มีชื่อนะครับโอ้กินหัวแล้วนมอยู่ไหนนมอยู่ไหนครับอ่ะ นมดวนนมดวน เอาละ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  โอ้ อันนี้จากประสบการณ์จริงไหมครับนวดนี่
ครับผม
โอ้จากประสบการณ์จริงเลยล้วนๆครับ
โอ้วันนี้ผมยกไปเลย มาดูในซูมอยู่พี่น้ำเนี่ย
แซวไปทั่วแล้ว มาเร็วเร็วนมอยู่ไหนเร็ว
โอ้ พดโซนใส่ขาตะบุญพดโซนใส่ขา
เออบอไปแล้วให้มันหันไปพูดเลยเพราะว่าหันไปพูดขาพูดมันดี
เออเปิดละเปิดขาละเปิดขาแล้ว
หลัง ไปจากมันไปพูด
เอา เพิ่งจับมันก็ เออมันเสียว
เสียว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 
ไม่ไทยนู่นก็ไม่ไทยนู่นมันเสียว
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
ไม่มันไปปั๊บบิดหงเลย แม่งดอกเห็นเขาเนาะ เออละเออ
ไปดูงวงดูงวงงวงชมพูอยู่เลย
เออ จอยจอยจอยขาลังดูเลยจอยดูมัน
เอาเดี๋ยวมาด่ามัน
อันนั้นจะใส่น่ะ
แม่โมเสียวครับ เสียว
มาดูว่ามันเลยตบขามันเลย ปั๊บน้องขาหางขาลังโยกเลยขาลังโยกเลย
ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ
มันยังไม่ชินทำมันชินเออเอาเลย
กินละกินละกินละ
เอายาใส่สิ เอาฮะครับ
เอาแล้วโมโม
ตอนนี้อะไรอะไรก็สีชมพูนะครับ
อย่าเฮ็ดมันเด้ออย่าเฮ็ดมัน
อย่าจำมันเด้ออย่าเฮ็ดมันแห้งเด้อเอา
เออ อะไรสีชมพู
ฮะ
อะไรสีชมพู
อะไรสีชมพูอีกเหรอ
อะไรสีชมพูอะไรสีชมพู
เสียงโทรศัพท์
ง่วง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 ้
โอ ไปบ้านนี้
เรียก หลังหน่อยเตรียมโทรศัพท์
ไปสบายอ่ะ
อู้นะครับเทียบก็ลองอดทนแม่
เออ
โทรศัพท์ผู้สาว
สาว
แม่ FC ก็ต้อง
แม่กูเดียว
รุ่นน้ำฝนสายฝนเลยเนาะ
เออผู้สาว
เอาไป
<laughs>
ผมเดือด
นี่แม่ FC ต้องเบิ่งน้ำของน้ำได้เพราะว่ามันสิเปียก
นอนลืมครับนอนลืมเมื่อคืน
เปียกน้ำกันนะรุ่นเปียกน้ำกัน
โอ้ร้องโอ้ย
เอา เฮ้ยเฮ้ย
ย่ำมาเนี่ยลูกมันเออเอาได้ไหม
ลูกร้องลูกร้องลูกร้อง
เออ
เออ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 
เออ ไอ้โซ่โซ่ถือลูกมันเลยจอยจอยจอยโซ่ถือลูกมัน ไทยอ่ะไทยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวจับมือมาทู
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง เอา
เออ
ลูกร้องลูกร้องครับลูกร้องแม่ก็เลยแบบเป็นไรลูกเป็นไรลูก
เออหลังเออเดี๋ยวโม่
เวลาลูกเขาร้องแล้วแม่เขาจะ
ขาลงนะขาลงเขาบอกมีคน
เอ๊ะ
คิดว่าลูกเขาเป็นอะไรนะครับ
เราส่งอยู่นี่เราส่งหมด
ช้างน่ะเวลา แม่อาจจะเห็นว่าตอนเด็กๆผมไปถ่ายช้างเด็กๆแล้วเวลา
เอาละโม่
ลูกเขาร้องนะแม่เขาจะ ห่วงมากนะครับ
เออเอา
ยิ่งตอนนี้ยิ่งห่วงเลยโอ
ขาลังขาลังเลยขาลังเลยถอยถอยถอย
้ เดี๋ยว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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูก เออลูกร้องลูกร้องลูกร้อง
เดี๋ยวผมตรงสตาร์เขาทางน้ำพ่อ
เออจำจำลูกจำเออ เออลูกไม่ได้ไปไหนลูกอยู่นี่แหละ
ตัวสิเตะมาเลย
เยอะ
เออ
พี่ยังน้อง
สะดือ
เมื่อขั้นใจมันเนี่ย
นี่ใส่เลย มะม่วงแล้วครับ
เอา
เอาเนี่ย
โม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 
โอ้โห
โอ้มันจะได้กินอะไร
เดี๋ยว
เออ เย็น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 
โม่
โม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 
เอาเอาเฮ้ยถือดูบ้านโซ่ไหม
สอง
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว ยี่เดี๋ยว ถือปลาลัง
เอา
เอาลูกเขา
กินหนักหัว
โอ้คิดถึงลูกคิดถึงลูก
จับไปจับไปลูกไป พอแล้วเห็นพอแล้วพอแล้ว
เออ เออเลือดไหลฮะ
เดี๋ยวอยู่ข้างนี้มันเขียวอยู่
ดูจกลูกจกลูก
ถามว่าลูกบ่ห้องบ่เป็นหยัง
ไม่ได้ลูกไปไหนหรอกโมเม
จะได้เอาครั้งเดียวก็ได้
เอาไว้ให้ดูนี่แหละ กลัวโมเมทำลูกนะครับก็เลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ยโม่ คือจะนี่จะดังเลย
เออ เราก็เพื่อความปลอดภัยอะเนาะ
เออนี่ ความเยอะเลยตัวแล้ว
เอานี่มาเคลียร์ออกนี่นี่ไหม
เออ
เรียนเรียน
บ่บอกเพิ่นเอามาเนี่ย
มือเอาเนี่ย
แต่ไปไอ้จอบ
น้องเอาอะไรมาทุ่ม
เอาเลียดออกแม่เอาเลียด
เฮ้ยน่ารักเรา
เพื่อนอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้ยดูหน้ากลมบึกเลย ดอยชัด
เอา
มันนี่ก็ทำนี่ก็ตาการบอกปกติ
อ๋อให้มันมายืนกับแม่มันนี่แหละให้มัน
ๆเออ
จ้าจ้า
ยืน
กูมึงเหยียบขากูยัง
เอาเอา
เออ
เออเฮ้ย ชัวร์แล้วน้องชัวร์แล้ว
ฮะ มือออกเนี่ยมือแม่มัน
มันทึก
พ่อจะเฮ็ดมันกินนมอยู่
ตำ
ครับครับไม่ใช่ครับ
เฮ็ด
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ยับมาเน่อุ้มน่ะ
ดูฝั่งนู้นนะครับ
ไป
นี่ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวกินนมอยู่กินนมอยู่เดี๋ยว
นี่ก็เป็นแบบ เลือดครับ
ลุกจะลุก
คงจะเจ็บนะครับทั้งเจ็บทั้ง
มันน้อยเวลามันไหว
ห่วงลูก
มันไหนกินดี
ทางนี้มันไหนกินนี่อยู่แต่ทางนั้นมันยังเสียวอยู่
แต่มันตกเนี่ยมันเป็นหยัง แต่มันดึงผมพ่อ มันตก
มันห้องมันจุกยาทีมันห้อง
ไอ้
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปนมไปนม อันนี้นมใครนี่
เออ
วัดมาแต่ใคร ใครใจ
เมื่อแต่
ชื่อลูกยังไม่มีครับผม
เอาเกือบหายไปเลยเกือบ
เออปิดหัวเลย
เกือบเสียไปไหนเกือบ โอ้เกือบเสียไอ้ดี
ไอ้ยะเกิดมากับผ้าห่มฟ้า
ไปแล้วเชีย
นี่จะเป็นเอ้ยดูงวงน้อยๆ
หูโตแต่สร้างเหยียบตีนหมดแล้ว
ว่าพาชาดิเกิมันหายสูงเลย
หายทุกงานบางมือนั่นก็หายพูดก็หาย เอาขาดเนี่ย กันหายงานนี่ก็สงสัยอีเศร้าสื่อคือ
คนเรายังพอคุยกันรู้เรื่องนะครับ
ว่าแต่เขาวัดเลย
คนเรา เวลาคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแล้วบอกกัน
คุยกันรู้เรื่องนะครับว่า
ตกใส่ตาข้างน้อย
ลูกออกมาต้องทำอะไรยังไงประมาณนี้
ไปที่นี่มันคือตะพีเนาะ
แต่ว่าสัตว์เขาไม่รู้นะครับ
ทางมัน
โอ้ยเปียกเปียกกับโฮมคือเก่าตัวมีขาทำเก่าตัว
ว่า ไม่รู้เรื่องนะครับผม
ตกใส่ตา
ต้อง
เนี่ยคือในยัง
เราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับ
จะให้เรื่องมัน
มาน้ำแค่นั้น
หรือว่าอันตรายกับลูกช้างและแม่ช้างด้วยก็เลย
ไปเลย
ต้องทำแบบนี้นะครับผม พ่อแม่พาทำมาแบบนี้ก็ทำตามกันมานะครับ
เออเออเออ
เอ้ ยนมอยู่ไหน
ทำลงหลักดำลง
ก็ซุ้มจะเป็นซุ้มผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ คลอดปุ๊บก็แห่กันนี่แหละ
ถ้าเนี่ยตัวหินอยู่ท่านมา
ช่วยกันพากันกินนม แต่ว่าควานเยอะหน่อย
มีอารมณ์เลยแบบ
ในซุ้มก็5คนแล้วครับ
มันสั่นทั้งนี้เนี่ย
ตำเต็งยังมัวตำเต็งมันคือความเนื้อโอ้โอ้
เห็นดักแด้เหรอ ดักแด้
ดักเดมันใหญ่พูด
โอ้
ตำเต็งว่าคือ
The baby elephant อะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเสียงในพีเสียงในพี
เอาตายอยู่
Name
บ่ทันอิ่ม
yet ยังไม่มีชื่อนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ
นมบ่ทันได้ไหลเต็มที่มันนมมันออกบ่หลายดอก เพราะว่ามันบวมหลาย
ก็ต้องรอดูควานเขาแหละ
เน้นไปเรื่อยเอา
ตั้งชื่อว่าไง
ไม่มึงนวดข้างซ้ายเลยบ่ต้อง
มี
นวดข้างซ้ายขาเลยเนาะ
ไป
เชือกเดียวไหมใช่ไหมที่ตั้งชื่อให้คือ
รถทองนี่มันรถทองไม่ได้ครับ
ว่าคุณยังรอดได้เนาะ
โอ้ยมันยังลบได้สักให้พระคนบางคนเลย
ตุลานี่ได้ตั้งชื่อให้ไหมก็ไม่ทราบนะ
อ๋อ
นวดนี่
มิ่งมงคลหรือเปล่าที่ตั้งชื่อให้ครับใช่มิ่งมงคลตั้งชื่อให้
เน้นข้างล่างมันบ่ต้องมาเน้นบ่อนหัวมันดอกเน้นข้างมันใส่
นี่บนแผ่นนม
แผ่นมันแผ่นแป้งมัน
อะไรนั่นเนี่ยนั่นจำกูไหม
นวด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 
มันมาดีดเลย
น้อยอีแต่ละ
โอ้ยกระจำนี่ละ
มันมาถือจ้อยยังมาบาเธอเว้ย
มิ่งกับตุลา
ไม่มันถือข้างน้อย
บ่ฮ้อนดอก
นี่
มันตกใจ
ไง
โอ้ยนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
มันรู้มันสิ
หลับแล้วหลับแล้ว
ไงกลัวหวกกบหน่อยๆเอง
ซื้อยังติดใจแล้ว ซื้อยังติดใจกลางเขาเราตะกลางกลางมัน
โอ้ยนวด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  ให้นมเขาอันนี้นะครับแบบ คือที่เรานวดใส่น้ำเย็นก็คือ
น้ำ
ให้เขา
อุ่นน้ำอุ่น
เอ้ยน้ำอุ่นพูดผิด
ไม่ใช่เย็นน้ำอุ่น
พูดผิดพูดผิด
น้ำเย็น
ลวนลวนไปหน่อย
แน่นเลย
นวดใส่น้ำอุ่นอ่ะก็เหมือนคนประคบน้ำอุ่นครับให้นมเขาแบบ
ถ้าน้ำเย็นมันจะแข็ง
ให้นมละลาย
เยอะๆละลาย
นมเป็นก้อน
ไงน้องบอก
แล้วก็ที่นวดก็คือให้นมละลายเป็นก้อน
ให้นมมันอักเสบ
ไม่ให้นมมากระเสบ
ให้อักเสบ
ให้ไหมด้วย
แม่ใหม่ด้วยเอ้ยคุณรู้ดิเหมือนคุณเคยนวดเนี่ยครับ
เอา
ใช้ประสบการณ์การจากชีวิตจริงหรือเปล่าครับนี่
ผมนวดประจำ
โอ้โหนวดประจำครับ แหมประสบการณ์ลูกสาวเหมือนกัน
นวด
นวดสร้าง
นวดซ้าง
จักแมนบ่แมนบ่ไป
โอ้ยช้างในปีหนึ่งมันไม่ออกพอเถื่อเลย
อยู่เฮียนเนี่ย ไปบ่เห็นเฮ็ดหยังดอกนอนแต่หน้าเฮียน
เดี๋ยวไปฝากกินได้เดี๋ยวชิมมันกันมันออกไหนวะ
ให้ไม่ช่วยดูดไป
มาอยู่ชิมเลยครับ ต้องเลย
ผมดูแล้วแม่โมโอ้ยดูบีบนม
โอ้บูโอ้น้ำ
แย่งดีเด้
มันมีตรงพิงออกครับไง
มันต้องลองดูเบิ้งมามันจะออกแห้งกว่านี้วะ
โดนมันวะ
เดี๋ยวดูเอาดูดมา
บีบใส่ปากเนี่ยมันกำลังบุกขึ้น
หากินนมสั่งหาถึงไงคือต่าง
โอ้ยสนใจเลยมั้งไอ้กินตะนอยไปด่ามึงเหรอ
ว่าไปแล้วเจ้าได้
สู้กันกินตะนอยไปด่าสู้กันกระเด้งไปด่าแล้ว ว่ามาเขาพันใหญ่เนี่ยอันนี้มีแต่เตี้ยเลยพันเตี้ยจับสั่งว่าผิดพันของเขาใหญ่กว่าเขาได้สองคนเลย
โอ้
บ่เกี่ยวกัน
เม่น
เย้
มันจกเนี่ย
มันจกแน่พุ่น
บ่เป็นหยังดอกปล่อยมัน ธรรมชาติมันเลยย่ำลูกมันบ่กินเนี่ยปล่อยปล่อยปล่อยเลย
เฮ้ย
อ่า
อย่าไปฝืนนะ
ก็ทำอะไรเลย
น้ำนมดีลูกน่าจะตัวกลมบล็อกเสือได้มาถ่ายบ่อยๆครับก็มาบ่อยๆครับผม
เฮาไปเก่งหลายมันก็หงุดหงิดครับ
ย้อนไปกับดี
พลายพระธรรม
เฮาสิเฮ็ดเฉพาะช่วงมันกินนมแค่นั้นเอง
เพ่งไปกับดี
แต่ธรรมชาติมันสิปล่อยมันเลย
เราต้องเดินสายกลาง
สายกลาง
พระพุทธเจ้าเราบอกให้เดินสายกลางเนาะไม่เกิน
พอดีเลยพอดีผมหันมาพอดีเลย
เป็นหยัง
หันหน้าพอดีหันหน้า
โอ้
ตำเต็นตำเต็นเขาตำเต็นเขา
ป่าดอกมันเป็นยังเยอะมันอยากไร
จำดักแด้เนาะ
เอ๊ะ เว้ยลมมันอะไรอะไรยังไงใส่เลยกู
ดู
ว้าว
ดูผมนะ
ปลาใกล้กินได้เลย
มันสั่นกุดุดเนี่ย
ดูผมนะ
จันให้ไก่จันลอยกินเดี๋ยวนี้เนี่ย
เดี๋ยวในหมาผู้ใดนี่มาละ
โอ้
ไม่เห็น
เดี๋ยว
มาตะเล็กตัวนี้
ไปดูชื่อนะครับแล้วก็นี่เอา ตอนที่ผมตั้งให้มิ่งก็คือ เอาไปพิมพ์ใน Google ดูนะครับว่ามันดีไหมฮะ ก็พิมพ์ใน Google แล้วก็ดีแล้วก็เรียกมาให้เขาครับ ส่วนนี้พ่อน่าจะเป็น
ตอนนั้นเราคือเอารถลงไปนั่น
พ่อควานกับแม่ควานเขา
ไปตะลีไหม
เรียบร้อยติดบ่
บอกว่ามันเข็นลงไปเอาหยา
ติดแล้วว่าเด้อ
มันได้ติดตัวแต่ลงไปแต่
ผู้ใด
มันบ่เคยทางมันบ่เคยเที่ยว
ผู้ใดครับไป
บ่เคยตะลีนี่ล่ะนี่ลงไปหา
โทษด่วนโทษด่วน
หน้าโซฟานี่โทษ
โทษด่วน
โทรหา
เท่าแก่หลีหน่อยรถติดลม
ไงนี่
ไปแห่ไสวะ ไปบ้า
รถติดลมซอยบ้านเนาะ
ไปแห่ไหนวะ แห่เทียนบ่
อืม
ไปเฮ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 ควานสร้างที่ผู้เดียวเนาะ
เกิดมาเข้าพรรษาดีด้วย
ใส่แต่ครึ่งแค่ครึ่งที่ผู้เดียว
วันนี้มาเข้าพรรษาใช่ไหมครับ
ควานสร้าง
โอ้หัวนี่ก็มักนมดีเนาะ
คนมากเนาะอุ้ย
โอ้
โอ้
เราไม่เคยพอตรงนี้
มักดีตัวนี้
เนี่ยเส้นเร็วเส้นอีกเลย
ตอน
เอาเช็ดเช็ดเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยว
กินง่ายบ่มันกินหลายโพด
รับแล้ววันนี้เศร้าแล้ว
อืม
ของเหี่ยวดูออกด้วยแม่นอยู่
อืมดูท้องกลางแล้วว่านั่น
แม่ก็รับแล้วบัด
ไม่หมายถึงคนนะครับไม่ใช่ช้างนะครับดู
โอ้ FC ฮอก็คือเลย FC ฮอ
พอกเจ้านั้นบ้างช้างน้อยเมื่อ
เออ
ว่าอันนี้ในอุตสาห์มากินของมันมนุษย์อะไรนี่
หรือ
โอ้นี่นะรถคันนี้นะ
ครับผม สุดๆเลยนี่ ไขมันอยู่ไขมันไขมันอะไร
เออครับแม่มันสิตกใจเลย
มาหันนี้ก็อย่าหันเวลามาหันมา
อืมก็ต้องเป็นเหมือนแม่แล้วมั้ง
ทำตัวทำเต็ง
ทรงแม่เขาก็ทรง
โอ้
อวบ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แขนนี่มานั่งท่าอยู่นี่
ทรงเนื้อเจ้าเนื้อนะครับพ่อเขาก็ทรงเจ้าเนื้อ
ขับรถไปเลยพี่น้องตัวที่ปักไว้นั้นโทษปลาได้นั่นบ่แม่นว่าไม่ขุดปักให้มันเลนนี่นั่นน่ะ
ออกมาก็คงจะเป็น เทียบตุลาได้มั้งครับ
โทษปลาได้นั่นไปเจ้า
เจ้าคือว่ามาทายอยู่นี่
ก็คือช้างที่ตัวเล็กๆเขา
ไปได้บ่หยาลงเนาะ
สังเกตนะครับเหมือนผมอะ
จ้างเจ้าของย่านอยู่บ่
เอาหยาลงไปนี่เลยนี่ว่างข้าง
เขาจะให้ลูกแบบตัวหนามากเลย
เนี่ย
ให้มันเห็นเนี่ยแหละมันหลับเนี่ยแม่
แล้วช้างจะมีเต้านมใหญ่ไม่ต้องห่วงครับ
คุณเขาเอามาลงอยู่ดิ
ใหญ่มาก
นี่ก็เอายามมาลงอยู่
ลงทางกันได้เนาะหยาสร้างหมูกินเนาะ
นี่มาลงอยู่ไหม ค่อยๆไหม
พูดเห็นอ้ามกับนี่
เฮ้ยมันจะไล่หำมันบวม
ว่ามันรวมแล้ว
เออแล้วแม่ก็ เสนอเขาได้นะลองพิมพ์มา ยายชื่ออะไรนะเดี๋ยวเขาจะจัดการเองครับ ส่วนมากนะส่วนมาก
เดี๋ยวจะส่งไปนวดเกาหลีนะจ๊ะ
จะไปถามพระนะครับ
เฮ้ยบ่ไปหรอกงาน
แต่ผมที่ตั้งชื่อ
ได้ไหม
บัวบาน
ไปครับผม
ไม่เกี่ยวนะ มีชื่นใจกับไพฑูรย์ดูในตำรานะวันเวลาที่เกิดแล้วก็
คือน้องน้ำ หอนๆแห้งๆลง
จัดเลยครับผม
เดี๋ยวรถด้วย
เอาแล้วเอาแล้วกินอีกแล้ว
เออ เขาปล่อยสร้างไปยำเลยพี่มัน
ตรวจดีดี
บ้าปล่อยสร้างไปอะไรเลย
กินแต่ว่าสั่งกินนมแต่ไปหาเลยนะ
เอา มาเริ่มนี้แล้วมาเริ่มอิ่มแล้วมาเริ่มอยู่แล้วแต่มันอยากนอนเดี๋ยวเบิ่งเพิ่มเนาะ
กินเหรียญแล้ว
อ๋อมีอยู่ครับ
แต่มาแม่งกินเหรียญหายิ้มแล้ว
สิ่งมาถ่ายตอนเกิดเสร็จพอดี
บ่ค่อย
อ่า
กินพอจัดๆแล้วก็ถอย
เออโจ้เนี่ยนะโจ้เอฟซีมันเนี่ย
จะทำคอกที่ไหนก็ ต้องรอดูครับรอดู รอดู รอดู ทางพ่อแม่แม่ควานคุยกันก่อนนะครับ แต่ก็คงจะไม่ให้น้องตากฝนแล้วครับผม
โอ้ย
เออดูเสียงไหม เออ
เออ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 
เออลูกจ๋าแม่มาแล้วจ้า
เอาบ่ได้
ลกออกแล้วเปล่าครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ออกแล้วรกก็ออกแล้วนะครับ
เอา
เอาหมูเอาแล้ว
อ๋อ30 นาทีรกก็ออกจากหลังจากที่คลอดลูก ก็ออกรก
เอาครับเออเออเอา
ไพฑูรย์อยู่เกาะสมุย
เอ๊ะหาเลย โง่โง่ฮะโง่
เอ้ย
ว่าแต่มันบาปนะ นี่เห็นหอยสังมันบาปนะ
ดูดใหญ่เลย จุ๊บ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 
โอ้ยเป็นยังคือเปาลงนี่ไหมบางอย่างเลย
อย่าอยู่ใช้
แล้วจะขับรถไปใส่ไปสิเราไปติดรถเลย
เจ้าคือจังบอกไปที่หลักผมเลย
เจ้าตากับไอ้อนุพรัตน์ลูกแม่ตัวกัน
แก้วตานี่เป็นลูก แก้วตานี่เป็นลูกสินทรัพย์
มีช่องของเขาไหมมีครับโมเมท้อง
ติดซับ กับอนุพรัตน์เหมือนกันเลยพ่อด้วยกัน
พ่อเดียวกัน
นะครับ
พ่อด้วยกัน
ชื่อเขาชื่อว่าโมเมท้อง
นายสินทรัพย์
ช่องโมเมท้องนะฮะ อืม เมื่อคืนช่องแพทก็มาครับผม
เขาใส่อยู่ครับ
มาถ่ายตอนน้องออกแล้วนะฮะ
บุญสูงบุญสูงบับ
ดูดแรงเสียงดัง
น้องก็ปล่อยไปใส่อีกโอ้ไปเลยอะไรเลยโอ้
ปิดไว้โอ้น้ำอยู่เขาดัง
ไปคือลูกวันนี้มีอะไร
บ่ดื้อดอกบ่ดื้อดอก
โอ้ยปล่อยสลางที่ไว้ยังไปแล้วนะ
ถอยเอาบนสูงครับ
อย่าเด้ออย่าไก่เด้อ
เอ๊ะ
นี่ครับช้างนิสัยดีจะเป็นประมาณนี้ครับใคร เวลาออกลูกก็ใครเข้าได้ง่ายนะครับ
เออ
ครับถ้าเป็นตัวที่นิสัยเอ้าผู้ใดไปอีกขั้นหนึ่งอะนั่นไปลากบ่
ไหน
นั่นๆผมกำลังสิลงเห็นรถติดหรือเปล่าก็เลยออกมาขึ้น
ไปทางไหน
โอ้เราถอยได้ถอยได้
โอ้เราออกมาได้แล้ว
อ๋อ
บับนั่น
คือ ถ้าเป็นช้างที่นิสัยดุนะครับโอ้โฮ
เออ
ควาญนี่เหนื่อยเลยล่ะ อย่างเช่น เชือกไหนดี ในซุ้มเรา นิสัยที่ ดื้อนิดๆก็จะเป็นชื่นใจนะครับ
นี่พอไม่นี่สงสัยนำบอกครับ
ก็จะเข้าได้แต่เดีย
น วดมือไปเล่นน้ำ
เจียวถามว่าที่ครับ
มือแรงมือนี้นี่นวดนมสร้างมือแรงสงสัยนี่ได้นี่สงสัย
ผมอย่างงี้นะ ที่เหลือก็อาจจะเข้าไม่ได้เหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
เอาน้ำ เอาเลย
อากาศจะสียันแน่นอน อีกได้พระเจ้ามัดอยู่
Can the
ว่าที่เนาะ
mom touch the baby yet?
เป็นสัญญาไป
ใช่ครับก็
ว่าที่
ยังอยู่ส่วนคนทำมือจำไปเลย
ได้ครับจับได้แล้วครับผม
เอามือ
No No เตะลูกกระจุยกระจายดูไปแล้วแต่ขาหลังต้องผูกไว้ No เนี่ย
นู่นก็ตั้งหากว่าเกี่ยวกันนี่ขนมคนละหง
ก็ตั้งหาก
คุณใจยังนอนน้ำเลี้ยงซี่เลยยังไม่
เออ
นอนแต่น้ำบัก40เนาะ
เสือเข้าไม่ได้
เราที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้เดินไปตัวให้จังก็ได้
อา นี่ครับคือนางนิสัยดีก็ได้ประมาณนี้ครับแต่ลำพูนไพบูลย์เหมือนกัน ก็นิสัยดีครับ
ไม่จะมาหวังอยู่ใช้
นางน่ารักครับ
ไปไทยมันคือตัวนั้น มันคืออะไรไป
จะอยู่หูได้ดอกบอก
คือเราจำได้มันสีไงนั่น
ยังมาทำในเกณฑ์ทหารอยู่บอกกัน
โง่
โอ้โฮถ้าเป็นบางคนก็ผูก4ขานะครับ ผูก2ขาหน้าติดกัน แล้วผูก2ขาหลังทางออกนะ จริงๆนะครับจริงๆเห็น ผมก็เห็นบ่อยนะแต่ก่อนนะ แต่นอกจากเชื่อใจช้างจริงๆนะครับ เชื่อใจช้างจริงๆเจ้เราผูก3ขานะครับเจ้เรา3หรือ4จำไม่ได้ขาหนึ่งอยู่นู่นแล้วก็ผูกทางออกมา พอออกมาปุ๊บเหยียบเลยครับ เหยียบชื่นแต่ว่าเหยียบพลาดครับ เหยียบมา ไม่โดนนะครับครับหัวอยู่อย่างงี้ไปเหยียบอีกตรงหนึ่งอะต้องรีบดึงออกมา ลำพูนก็เหมือนกันอะ เออ
ทั้งที่เด้ไม่ได้หรอก
แม่ลุงเล็ก
ทั้งที่เด้
ลุงเล็ก ไหนคุณตั้งพิงไหน
ไงป่วยกัน
รอแล้วรออีก โอ้ยไม่จบ
เขาจูบเขาแนวแข็ง
อืม
เจ้าก็ยังอยากเห็นหน้าลูกเจ้า
กูไปยังอยาก
ก็นั่นเพิ่นว่าบอกว่า
โอ้19 นาทีแล้วเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ล่าออกบ่ห้องบ่ห้องอื่น
บ่